คำเตือน การ์ตูนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้น ไม่มีความเกี่ยวข้องทางวัฒนธรรม ภาษา ประวัติศาสตร์ และวรรณกรรมทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณของทุกท่านในการรับชมด้วยนะครับ
วันที่ข้าได้พบนาง มันก็เหมือนกับวันธรรมดาวันหนึ่งที่วุ่นวายดังเช่นทุกวัน
โอ้ยคิดว่าถ้าเรามาเป็นพันธมิตรกัน จะต้องกำจัดพวกรำพันทวารีที่อยู่แถวชายแดนแน่ๆ
แล้วไง
เอ๊ะ
จริงอยู่ว่าที่พวกเขาเป็นตัวปัญหาที่คอยสร้างความเดือดร้อนตั้งแต่ในอดีต แต่เท่าที่ข้าไปสืบมา พวกรำพันทิวารีแถบชายแดน ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความสุขของประชาชนเลยนี่ การที่พวกเราโผงผาเข้าไปกำจัดพวกเขาในทันที มันก็กระไรอยู่ การสนทนาของท่านดูไม่โปร่งใสเลย ท่านต้องการจะสื่ออะไรกันแน่
เอ๊ะ แหมท่านพาลีแล้วก็รู้นี่ว่าถ้าพลอยปล่อยเจ้าพวกนั้นไว้นานวันเข้า ไม่แน่ว่าอาจจะสร้างปัญหาในอนาคตได้ไม่ใช่เหรอ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมมันไม่ดีกว่าเหรอครับท่านพาลี
นี่ข้าต้องเสียเวลาชั่วโมงหนึ่งอันมีค่า ก็เพื่อมาฟังมนุษย์ขี้ขลาดที่กลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดงั้นหรือ เจ้าเมืองเช่นเจ้านะ ไม่คู่ควรที่จะเป็นพันธมิตรของเราหรอก เฮ้ยช่างเป็นมนุษย์ที่เงอะงาน่ารำคาญเสียจริง
<laughs> ใจเย็นครับท่านพี่ ข้าไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมพวกมนุษย์นั่น ถึงอยากกำจัดพวกรำพันทิวารีขนาดนั้น
เพราะว่าความกลัวยังไงล่ะ มนุษย์นะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความอ่อนไหวต่อไสยศาสตร์ค่อนข้างสูง จึงไม่แปลกหรอกที่จะรังเกียจและหวาดกลัวรำพันทิวารี ที่ขึ้นชื่อเรื่องการนำหายนะมาสู่บ้านเมือง แต่ถ้าพวกมันคิดจะมาก่อความวุ่นวายในอาณาจักรของข้าแล้วก็ พ่อจะจับตอนทั้งเผ่าพันธุ์เลยคอยดู
หมดกันเอกสารเรา ยับหมดแล้ว
จะว่าไป ช่วงนี้เจ้าเห็นดาราบ้างไหม
อ๋อ เห็นนางบอกว่าช่วงนี้กำลังสวดสรรเสริญพระอิศวรอยู่นะขอรับ และไม่ค่อยออกมาให้พบเห็นหน้าสักเท่าไหร่
อีกแล้วเหรอ นี่ก็หลายปีแล้วนะที่นางเรียกร่วมหอกับข้า คืนเป็นแบบนี้ต่อไป ข้าคงไม่มีบุตรกับนางแน่ ข้าว่าจะออกไปเดินเล่นสักหน่อย ฝากบอกผู้ทหารด้วยนะ เผื่อว่ามีปัญหาอะไร
เข้าใจแล้วขอรับ
ตั้งแต่คลอดองคตมา ก็ไม่ได้ผ่อนคลายแบบนี้นานเท่าไหร่แล้วนะ คงเพราะเราใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาให้ราษฎร จนไม่มีเวลาละมั้ง ไม่รู้จักแก้ไขปัญหาเองเลยหรือไง รู้สึกเหนื่อยยังไงไม่รู้แฮะ ไม่ไม่ไม่ เราจะคิดแบบนั้นไม่ได้นะ เราไปถึงกษัตริย์แห่งนครกีดกินเชียวนะ ข้าควรจะใส่ใจปัญหาของประชาชนมากกว่าเรื่องส่วนตัวสิ แม้ว่าใจจริงแล้ว ข้าก็อยากหาคนรักสักคนมาเติมเต็มข้าสักที ดาราก็ไม่รักข้าแล้ว มณโฑก็มีเจ้าของอีก ข้าก็แค่เหงา โอ้ย เมื่อกี้มันอะไร ศัตรูบุกกันเหรอ มีเด็กผู้หญิงตกลงมาจากฟ้า แล้วตกลงมาได้ยังไง แถมไอ้สีผมประหลาดนี่อีก หรือว่าจะเป็นพวกอับสร ในตอนนั้นที่ข้าได้พบนางครั้งแรก มันทำให้ข้ารู้สึกถึงบางอย่าง บางอย่างที่ข้าโหยหามานาน ทรงผมเหมือนนกฮูกเลยแฮะ น่ารักจัง
สวัสดีนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปจนจบนะคะ ถ้ายังไงสำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตาม ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนต่อไป และก็ขอขอบคุณเจ้าของการ์ตูนที่อนุญาตให้เรานำการ์ตูนสนุกๆมาทำคลิปกันนะ สามารถไปกดติดตามผลงานได้ที่ทาง Facebook Twitter Instagram ข้างใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาซะแล้วอ่ะ ไว้เจอกันใหม่นะในตอนต่อไป บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ <laughs>